ในการศึกษาวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ที่มีดาวฤกษ์อยู่ใจกลาง แต่ก็ยังมีแถบดาวเคราะห์น้อยที่ปรากฏขึ้นในระบบนั้น ดังเช่นระบบสุริยะของเราที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ในขอบเขตนอกดาวเนปจูน เป็นแถบดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่าแถบ Kuiper belt ซึ่งเต็มไปด้วยวัสดุน้ำแข็งหลายพันดวง ซึ่งรวมทั้งดาวพลูโต โดยแถบไคเปอร์นั้นสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยแสงอินฟราเรดหนึ่งในตัวอย่างการศึกษาแถบดาวเคราะห์น้อย คือระบบดาวเคราะห์ของ Fomalhaut ที่มีวงแหวนฝุ่นที่ซ้อนกัน แถบวงแหวนเหล่านี้เกิดจากดาวเคราะห์ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ ในตอนนี้ได้มีการถ่ายภาพใหม่จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ซึ่งเปิดเผยเมฆฝุ่นที่ไม่เคยพบมาก่อน ด้วยคลื่นย่านอินฟราเรดที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าแต่ก่อน การศึกษาแถบดาวเคราะห์น้อย และการวิวัฒนาการของแถบดาวเคราะห์น้อยนั้นจะเป็นอย่างไร มาติดตามในวิดีโอนี้กันครับ Fomalhaut เป็นกลุ่มดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวปาใต้ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 25 ปีแสง จากความสว่างที่เด่นชัดทำให้สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ โดยคำว่า Fomalhaut เป็นภาษาอาหรับ ซึ่งแปลมาจากบันทึกของปโตเลมี โดยคำว่า Fomalhaut แปลว่าปากของปลาวาฬ โดย Fomalhaut เป็นดาวฤกษ์ประเภท A ซึ่งเป็นดาวฤกษ์สีน้ำเงิน ในขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นเป็นดาวฤกษ์ประเภท G ซึ่งเป็นดาวฤกษ์สีเหลือง ซึ่งมีการปลดปล่อยพลังงานน้อยกว่า Fomalhaut สิ่งที่น่าสนใจคือ ดาวฤกษ์ Fomalhaut มีมวลและขนาดที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ 2 เท่า แต่สามารถแผ่รังสีพลังงานได้มากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 16 เท่า ด้วยการแผ่รังสีอันมหาศาลของดาวฤกษ์ Fomalhaut จึงทำให้ภาพถ่ายจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเห็นแนวการแผ่รังสีที่ไปกระทบกับกลุ่มก๊าซและวงแหวนทำให้เห็นองค์ประกอบต่างๆของระบบดาวเคราะห์ เมื่อเปรียบเทียบภาพถ่ายของ Fomalhaut โดยทางด้านซ้ายนั้นเป็นของฮับเบิลส่วนทางด้านขวาเป็นของเจมส์ เวบบ์ซึ่งจะมีการเห็นวงแหวนชั้นในได้ชัดเจนกว่าภาพถ่ายของฮับเบิลโดยในช่วงปี 2008 ได้มีการค้นพบดาวฤกษ์ที่โคจรรอบ Fomalhaut โดยตั้งชื่อว่า Fomalhaut b ซึ่งหลักฐานในปัจจุบันไม่ใช่ดาวเคราะห์ ซึ่งในปัจจุบันใช้คำว่า flare star คือเป็นดาวที่มีการปลดปล่อยแสงคล้ายดาวฤกษ์ซึ่งมีการเพิ่มความสว่างหลายนาที แล้วก็ดับไป นอกจากนี้ดาวดวงนี้ยังเป็นต้นเหตุในการขยายวงแหวน ได้ฉายาว่าเดกอน ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดจากนิยายเลิฟคราฟต์เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับระบบสุริยะของเรา วงโคจรของเดกอนก็มีขนาดใหญ่กว่าแถบไคเปอร์ โดยในที่นี้จะใช้หน่วยดาราศาสตร์หรือ AU 1 หน่วยดาราศาสตร์นั้น คือระยะทางโดยเฉลี่ยจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งมีค่าประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร จากดวงอาทิตย์จนถึงแถบไคเปอร์นั้น มีความห่างประมาณ 30 AU ในขณะที่แถบดาวเคราะห์น้อยชั้นนอกสุดของ Fomalhaut ห่างจากดาวฤกษ์ประมาณ 133 AU การที่แถบดาวเคราะห์น้อยชั้นนอกสุดไกลจากกึ่งกลางเป็นอย่างมาก น่าจะเกิดจากการแผ่รังสีอันมหาศาลจากดาวฤกษ์ในใจกลาง จากภาพถ่ายกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์สามารถแบ่งชั้นวงแหวนต่างๆของ Fomalhaut ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยแผ่นชั้นในนั้นประกอบด้วยเถ้าคาร์บอนขนาดเล็ก 10 จนถึง 300 นาโนเมตร โดยมีการจับกลุ่มกันตั้งแต่ห่างจากดาวฤกษ์ 0.1 AU แล้วไปในส่วนที่มีการเกาะกลุ่มกันหนาแน่นมากขึ้นตั้งแต่ 0.4 จนถึง 1 AU วงแหวนชั้นนอกสุดนั้นมีรัศมี 133 AU ซึ่งในชั้นนี้เป็นวงแหวนที่มีความเด่นชัด โดยมีความกว้างของแถบอยู่ที่ประมาณ 25 AU โดยการศึกษาแถบดาวเคราะห์น้อยใน Fomalhaut นั้น จะมีส่วนช่วยในการเข้าใจวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะของเรา โดยการ simulation การก่อตัวของแถบไคเปอร์ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน กับการก่อตัวของดาวเคราะห์ต่างๆ มีความเกี่ยวข้องกัน Fomalhaut จึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างการศึกษาการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ก่อนการก่อตัวเป็นแถบไคเปอร์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ